เอาละครับ สวัสดีครับผม เป็นผลงานว่าการ์ตูนอะไรไม่รู้นะครับ ลองดูนะ ผมทำเฉลยนะ คุณก็ไปย้อนดูเอา ว่าถูกข้อไหนถูกข้อไหนผิดก็จดกันเอานะครับ จดโพยกันเอานะ นี่วันแรกนะครับ สแลมดัง ไม่รู้ครับ คุณไปจดโพยกันเอานะครับ อันนี้ทำโพยไว้ให้ บางข้อผมก็จำได้ บางข้อผมก็จำไม่ได้แล้วนะ1 บวก 1ครับ ตอบได้กันไหม ข้อนี้ ยากไปหรือเปล่า ทิศเหนือคือ N คือเพื่อนๆสังเกตไหมว่า ทำไมเราตอบถูก ทุกข้อเท่ากับเพื่อน แต่ทำไมคะแนนเพื่อนน่ะ มันได้เยอะกว่าเรา เพราะมันกดตอบเร็วกว่า มันกดส่งคำตอบเร็วกว่า ชื่อเต็มของชินจังคือชินโนสุเกะ เนี่ยเห็นปะส่งแล้วเนี่ย ใครที่กดตรงนี้เร็วที่สุดอะแต้มก็จะเยอะกว่าคนอื่นเขา ถ้าคุณกดช้าถูกเหมือนกัน ถูก5ข้อรวดเหมือนกัน แต่คุณกดช้ากว่าเพื่อน คะแนนคุณจะน้อยกว่าครับ เนี่ย 2-3 คะแนนปะ ดูซับมองลงจากเวลาครับ บางทีคุณต้องแบบคิดแล้วปึ๊บปั๊บตอบเลยอะ ยิ่งตอบเร็วยิ่งได้นะ3 อันดับแรกได้ฉายาได้พลังเพิ่มครับ เหนือสุดที่ไทยเชียงรายครับผม ความรู้รอบตัวนะครับ แต่วันที่1อะเหมือนกันหมด เซตของวันที่1อะเหมือนกันหมดครับ มันจะตามนี้เลยครับ ทวีปสุดคือเอเชีย ถูกต้องครับ ความรู้รอบโต๊ะครับ ใครที่เก่งสังคมนะ น่าจะได้คะแนนดีครับ แม็กคือ Apple ครับ ถูกต้องครับ บางข้อก็จำไม่ได้นะ ผมก็ ทำเฉลยไว้เดี๋ยว ข้อไหนผิดก็ลองไปดูเฉลยย้อนหลังนะครับ ปีกแสงระยะทางครับผม บางข้อก็แบบ มันจะมีบางข้อแบบปั่นๆนะ คูโดชินิจิครับผม โคนัน X คือ10ครับ โรมัน 30% อันตรายต่อชีวิต ไหมวะ ไม่แน่ใจวะ ไม่อันตรายนะ 30% ยังไม่อันตรายครับ ก็จำไม่ค่อยได้นะ ถูกครับอันเนี้ยจำไว้ ไม่ต้องไปบวกเลขเสียเวลาครับ ถ้าเจอ 1101 1110เนี่ย91แน่นอน 1,000,000% ครับ ซากุระมือปราบไม่รู้ครับ เดาไป ชื่อจริงว่าซาตารุคิโนโมโตะใช่ไหมครับ ถูกหรือผิด ถูกครับ ซากุระโตโตะอะไรไม่รู้กระพริบตาไม่ใช่ครับ ดีดนิ้วครับ ให้ไวครับ ธานอสดีดนิ้วนะครับ ไม่ได้กระพริบตา แอดเวนเจอร์ ภาค 3 ครับ บอสโลกันแปลงร่างอาวุธไม่ใช่ครับ บอสโลกันไม่มีแปลงร่างอะไรทั้งนั้นครับ drop แต่ไอ หินชุดเซตครับ ประธานาธิบดี คนหญิงคนแรกคือเฮนรี่ เหมือนจะไม่ใช่ป่าวะ จำไม่ได้วะ ไม่ใช่ครับ เฮนรี่ไม่ใช่นะ นกคู่270องศาครับ โอ้โห ผม ไม่ติดอันดับเลยวะ คนเก่งๆอย่างเยอะ บิ๊ก บิ๊กเป็นชื่อหนึ่งของเอลิซาเบธทาวเวอร์ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ ไม่ใช่ครับผม เอาครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ลองไปย้อนหลังดูครับว่า ข้อไหนยังไงบ้างแล้วก็จดเป็นโพยไว้นะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน